ดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกับข้าวเที่ยงนะครับของโค้ชนัตตี้นะครับ
ของโค้ชนัตตี้นะครับ
เอ่อเมนูนี้นะครับให้ชื่อว่า ผัดพริกแกงกะเพรา หมูใส่ เส้น ก๋วยเตี๋ยว นะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง นะครับอันดับแรกนะครับ ต้องหมูกันเลยฮะ signature ของเราคือหมูฮะ หมูนี่ ต้องเป็นหมูที่ ซื้อมาจากตลาด อืม อร่อยเลย
อร่อยเลย
เป็นไปได้ไง หน้าตามันอาจจะไม่ค่อยน่าทานนะฮะแรกๆนะครับแต่ถ้าคุณได้กินนะครับคุณจะติดใจมาก นะครับ เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมานะฮะ อยากกินเมนูที่แบบว่า แปลกๆไม่มีในโลกนี้นะฮะ ก็เชิญได้นะครับที่ชมรมสุขภาพจีระ อร่อยมาก สุดยอด
พูดเอาใจเมียไง ไม่พูดเอาใจลูก
แจ่ว บ๊ายบาย อร่อยจริง